มันแฉะๆพอแห้ง
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาจะมา หัวที่สามค่ะ <laughs> หัวที่สามที่ยายติ๋วจะผสมแป้งนะคะ นี่จ้ะ แป้งตาเหรียญทอง หนึ่งกิโลนะคะ
ข้างน้ำเราอ่ะ
จ้ะ เหรียญทอง หนึ่งกิโลกรัม เทลงไปเลยหันไปรถเด้อแอร์เจ้านะ มันสิพัดแป้ง นี่นะคะ ตามด้วยแป้งมันตาแมวค่ะ อีก อันนี้ถุงครึ่งโลนะคะ ถุงครึ่งกิโล เราก็ต้องเตรียมไว้สองถุงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราใส่แป้งข้าวเจ้าหนึ่งกิโล ต่อแป้งมัน
ถือว่าพัดลม
อืม เจ็ดขีดค่ะ อืม นี่จ้ะ ใส่เบิดเลยค่ะ เราจะนวดออกมาจะได้สามโลครึ่งนะคะ สามโลครึ่ง อืม นี่ค่ะ ถุงที่สอง กิโลยกไก่ยายติ๋วจะบอสั่งและยายติ๋วตวงในมือใดนะคะ <laughs> อ่า นี่ค่ะ เด้อค่ะเด้อ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง หลายกว่าครึ่งนิดนึงจ้ะ นี่ก็เหลือสอง เหลือสามขีด อ่า หรือสองขีดครึ่ง ไว้ใส่โรยแป้งตอนที่เราทำเส้นนะคะ นี่ค่ะ คนเลยค่ะ คนเลย คนให้เข้ากันเลยเด้อค่ะเด้อ คนจ้า คนให้เข้ากัน ท่านเฮาจะเฮ็ดกินทีละหน่อย เฮาซื้อมาเฮาคนจังสิแล้ว แบ่งเป็นสี่ส่วนพอดีเลยจ้ะ แบ่งใส่ถุงไว้คนให้เรียบร้อยก่อน เวลาเฮาจะเฮ็ดกินเฮาก็เอาออกมาเทแล้วก็นวดเลยจ้ะ แป้งมันแป้งหยังมันก็อยู่ในหั่นน้ำกันพอดีจ้ะ อืม จะนวดได้สี่เทื่อนวดได้น้ำร้อนนะคะ เฮาก็ตักน้ำใส่ประมาณสองแก้วจ้ะ อะไรเนาะอยู่ในนี่เนาะ <laughs> นี่ ถ้ามีแนวอยู่ นี่ ธรรมดาถ้ามันนั่นยายก็จะเอามือซ้าวเนาะ อันนี้เฮานั่นจ้ะ นี่ การผสมแป้งนะคะ สมัยก่อนบ่มีแป้งสำเร็จรูปเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วก็จะมาข้าวเจ้าจ้ะ มาข้าวเจ้าโลนึงแล้วก็ใส่ข้าวเหนียว ครึ่งโลจ้ะ อืม มาใส่กันแล้วก็ไปโม่ สมัยก่อนเนาะไปโม่เป็นน้ำมาแล้วก็จะมีถุงแป้งถุงแป้ง ถุงแป้งที่ยายติ๋วไอ้ถุงถุงด้ายดิบจ้ะ ถุงด้ายดิบมาเต็ง เต็งไว้แล้วก็มาบีบีตื่นเช้ามากก็มาบีบีออกจ้ะ บีบีออกแล้วก็มานวดนวดให้มันเป็นขึ้นหัวคือพ่อน้องพาวนวดนั่นล่ะนวดแป้งธรรมดา แล้วก็ไปต้มจ้ะมันจะมีแนวต้มเป็นมัดเป็นเป็น ซี่แจะออกมาจุ่ม ต้มพอมันสุกข้างนอกแล้วก็มา มาตำจ้ะ จะมีเป็นโคกไม้เนาะแต่ยายขายแต่กี้แต่ถ้วยสลึงมีโคกไม้มาบีบีตำตำแล้วบัดนี้เอาน้ำหยอดไปน้ำอืม หยอดไปน้ำหยอดหยอดหยอดไปน้ำร้อนเด้อค่ะบ่แม่นน้ำเย็นน้ำร้อน น้ำที่เราต้มหัว หัวแป้งนั่นล่ะเออสมัยโบราณแต่กี้เนาะเฮ็ดยายติ๋วก็เฮ็ดแต่พุ่นล่ะมาเออ แต่ว่านวดส่วนมากจะแฟนยายติ๋วเพิ่นจะนวดให้จ้ะ อืม เสร็จแล้วค่ะ เข้ากันดีแล้วค่ะอืม จะนวดแล้วยายจะยายจะเว้าสู่ฟังท่านผู้ใดอั่น แต่กี้มีโม่โม่หมุนจั่งซี้จ้ะบ้านยายติ๋วก็มี <laughs> มันหายไปไสบุเดือยมันเดือยมันนั่นนั่นเป็นเป็นหินสองชั้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะมีรูลงมาก็หมุนบ่ได้โม่เทื่อเดียวเด้อค่ะโม่สองรอบจ้ะ โม่ลงไปรอบหนึ่งแล้วจั่งซี้เราก็ เอาน้ำโม่น่ะมาโม่ขึ้นอีกรอบหนึ่งจ้ะอืม แล้วก็เอาไปเต็งเต็งใส่ถุงผ้าจ้ะถุงผ้าด้ายดิบเราหยิบเอา อืมผ้าด้ายดิบมามาซักใส่แล้วก็เต็งกรอกแป้งใส่แล้วก็เต็งก็เอาเอาโม่หั่นล่ะเต็งไว้ในหัวโม่หั่นล่ะ น้ำมันก็ค่อยใสๆหลุดออก จ้ะสมัยแต่กี้เนาะ เฮ็ดขนมครกคือกันก็โม่เอาเบิดจ้ะอืมขนมครกโบราณเราอืม แต่ก่อน อืม สมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็แป้งจั่งซี้อืม ยายก็ได้มาเฮ็ดดัดแปลงซั่วสิเป็นนี่เฮ็ดกิน เฮ็ดกินนี่ หลายเที่ยวเด้อจ้ะ ซั่วสิลงตัวมาได้จ้ะ อืม เฮ็ดกิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่หม้องก่อสร้างเนาะมามาตอนท้องลูกสาวผู้ใหญ่ จ้ะเกือบสี่สิบปีแล้วลูกสาวผู้ใหญ่ เออพศสองก็เลยว่าสิไปออกลูกนำแม่แม่อยู่นครพนมเนาะบ้าน แม่อยู่นครพนมอันนี้บ้านยายอยู่หนองคาย ไปก็เลยอั่นท้องได้เจ็ดเดือนนี่ล่ะไปอยู่นำแม่ ก็ขายข้าวเปียกนี่ล่ะค่ะถ้วยสลึงถ้วยห้าสิบ ยายก็เฮ็ดข้าวเปียกขายนี่ล่ะ เพราะว่ายายเฮ็ดนาบ่เป็นจ้าบ่มีนาบ้านยายนี่เฮ็ดค้าขายกินจ้า เออ เอาเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนนวดตอนซอยอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ